ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปแรกมื้อนี้เนาะค่ะ เป็นวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะล่มวีวีพี่น้องทั้งบ้านเป็นยังไงอากาศเปลี่ยนบ่ รักษาสุขภาพกันเด้อค่ะ อ่าอากาศจังซี่ล่ะค่ะถ่ายอากาศ เฮ็ดให้ร่างกายเฮาปรับนำบ่ทันเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นไข้เป็นหนาวกันเนาะ ค่ะก่อนจะเข้าสู่รายการแอดขอเวลาจักสองนาทีแหน่เด้อพี่น้องเพื่อเวลาทาง YouTube แปดนาทีขึ้นเนาะค่ะ อ่าเฮาบ่เฮ็ดตามกติกาเพิ่นเฮากะ เป็นลูกน้องที่อ่าบ่รู้จัก กติกาของทางบริษัทเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ไปเข้าที่ของน้องต้าตัวเน้น เนาะค่ะน้องต้าว่างตัวใดพี่น้อง น้องต้าว่าง เอ็ดบ่แน่ใจสามตัวเนาะค่ะว่าบ่ได้เอาออกมาบ่ทันได้เอางานออกมาเดี๋ยวเด้อค่ะ แปด สองหนึ่งศูนย์น้องต้าว่าง ออก แปดหนึ่งศูนย์เนาะค่ะ แปดหนึ่งศูนย์เดี๋ยวจังไปว่าอ่ารายการของลาวพัฒนาเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดจะลงเป็นสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ กะชุดเด่นชุดเต็มของเฮาก็ยังบ่หลุดภายในสามเซียนนั่นเนาะค่ะ ช่องเฮากะถือว่าเป็นน้ำช่วงพี่น้องเป็นน้ำจังหวะ จังหวะเดินกะเดินรั่วๆจังหวะหลุดกะหลุดรั่วๆคือกัน เพราะฉะนั้นมันบ่มีอีหยังแน่นอนเนาะค่ะ เข้าได้ก็หลุดได้ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางอ่าจริงๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดถ้าแนวทางมาก็ดีใจอยู่พี่น้องถ้าบ่มาก็ทุกข์ใจบ่ต่างจากพี่น้องดอกค่ะเพราะว่าเฮาก็อยากซอยกันเนาะ อ่าอยากให้ได้เนาะค่ะก็แต่มันก็เป็นไปบ่ได้มันหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องเนาะค่ะ หลุดก็คือหลุดเดินก็คือเดินเท่านั้นบ่ว่าจะเป็น รัฐบาลไทยแต่ของเซียนสารคาม มือที่เจ็ดนี่หลุดจ่อยเลยเนาะค่ะหลุดจ่อยเลยของเพิ่นเข้าดีแล้วก็หลุดคือกันเนาะค่ะบ่มีแม่นว่าอ่าเข้าอย่างเดียวบ่หลุดจักเที่ยก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเพราะฉะนั้นเฮาก็ พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณเอา ลมไงคักหลายพี่น้องดังอั้นหมดแล้ว นั่งอยู่ใต้ร่มพร้อมเนาะค่ะอ่าแอดอยู่เถียงนาเนาะค่ะ ขี้ดินมันแห้งแล้วมันก็เป็นทราย รดน้ำไว้ก็บ่ได้เพราะข้าวพี่น้องลมมันแห้งเนาะค่ะ ลมมันแห้งเทใส่เป็นคูเปียกๆหม่องละสองชั้นก็คราวเดียวก็แห้งเพราะว่ามันลมเนาะค่ะ ลมแห้งแห้งอยู่ทุ่งนาพี่น้อง อ่าสนุกให้ลมทอดังเนาะค่ะ แห้งขนาดแล้วก็แดดก็ร้อนที่สุดยามหนาวก็หนาวกว่าหมู่เนาะค่ะ อยู่กลางทุ่งเนาะ พู้นน่ะเสียงลมได้ยินบ่พี่น้อง บึ้มบึ้มอยู่พู้นค่ะ จักสิว่าจังไดล่ะเนาะพี่น้องไปตามเหตุตามปัจจัยล่ะค่ะทุกคนมีกรรมเป็นของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะพอผู้ละอันผู้ละอย่าง ค่ะก่อนจะเข้าสู่รายการไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นล่ะเด้อพี่น้อง มักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะแนวทางกะมีเขามีรุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปเบิ่งงานของวันที่สิบเก้าคือมื้อนี้เนาะค่ะ ไปเบิ่งผลของเมื่อวานกันนะพี่น้องเขาบ่มันเขาออกตัวใดแน่เนาะค่ะ เมื่อวานนี้ของ ของแอด ว่างเลขติดบนล่างไว้ที่ศูนย์หกสองเนาะค่ะศูนย์หกสองน้อยแรก สามสองเจ็ดสี่สี่สองมาเนาะค่ะ น้อยปกติ สี่เก้าสามหนึ่งห้าบ่มี วี ไอ พี แปดสองเก้าสามสี่สองมาอยู่สองรอบสามน้อยเนาะค่ะ อ่าแอดจิตว่างอยู่ที่ ศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะศูนย์กับหนึ่งจับคู่ ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์นี่เมื่อวานบ่เกิดเลยเนาะค่ะหลักหนึ่งล่ะหลักหนึ่งก็คือหนึ่งหกกับหนึ่งแปดมันมีแต่หนึ่งห้ากับหนึ่งสองเนาะค่ะ เอาเป็นอันว่าหนึ่ง หนึ่งมาอยู่รอบเดียวเท่านั้นเมื่อวานเนาะค่ะ ไปที่ของน้องต้า ของน้องต้าว่างเก้ากับหกพี่น้องเนาะค่ะ วางเก้ากับหก อ่าน้อยแรกสามสองเจ็ดสี่สี่บ่มีเก้าบ่มีหก อ่าน้อยสองคือปกติสี่เก้าสามหนึ่งห้า เก้ามา จับคู่ไม่ได้เนาะค่ะ ไป วี ไอ พี ผลออกที่แปดสองเก้าสามสี่เก้าสองบัดที่นี่เป็นตัวกลับเก้ามาสองรอบ หกบ่มีบ่มาบ่เกิดเลยเมื่อวานเนาะค่ะ หกบ่เกิด ไปตามกันต่อพี่น้องไปตามกันต่อ เนาะค่ะอ่าสายรูด อ่าถึงจะบ่ได้หลายแต่ก็บ่บ่เสียหายหลายพี่น้อง คือขอให้เฮาได้ทุกมื้อแอดก็พยายามให้พี่น้องว่าอ่ารูดเอาเนาะค่ะรูดเอา อ่าเอาแต่พออยู่ได้รายวันเฮานี่ก็ถ้าเฮาบ่โลภนี่ถือว่าอยู่ได้เลยเด้พี่น้อง เนาะค่ะถือว่าอยู่ได้เลยถ้าเฮาบ่อยากได้หลายเนาะแล้วไผสิลืมหลายล่ะบัดนี้ แต่อันนี้คือสัจธรรมของความจริงถ้าเฮาบ่โลภนี่เฮารอดเลยล่ะค่ะแต่ละมื้อแค่รูดเอา รูดเอาค่ะ พี่น้องก็จะรู้อยู่ดอกรูดแบบใดเนาะ อ่าลงทุนเท่าใดจั่งซี้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาเนาะค่ะใช้วิจารณญาณหลายๆเอานะคะ ขออนุญาตเอาใบคำเตือนอ่าใบแนวทางนี้ออกก่อนเนาะค่ะ แนวทางก็มีเขามีหลุดลมแห้งโพดโพพี่น้องได้ยินเสียงอยู่บ่ค่ะ ดังอั้นหมดแล้วพี่น้องเอ้ยไอ้จะมันมาอยู่กลางทงโพดโพซะเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ของ ของแอดว่างเลขติดบนล่างไว้ที่ห้าหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องมาได้สามรอบสามน้อย วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง จับคู่หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดศูนย์สองศูนย์เจ็ดสามตัวหางเดียวคือห้าศูนย์หนึ่งฝันเกี่ยวเฮียนมาสองคืนแล้วบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสอง เมื่อคืนนี่ก็ฝันเมื่อคืนว่านี่ฝันว่าผู้หญิงขึ้นมาเทิงเฮียนเนาะมีแต่ผู้หญิงเฮียนหลังอยู่ทงหน้า เนาะค่ะเลาะเลขสิออกก็เลย อาว่าสิไป <laughs> หาหาพี่น้องมือมันไปจิ้มซีซีซะนั่นล่ะคนเฮาบัดดวงมันสิมาเนาะค่ะมันว่าได้ไอ้นั่งขังขอบกับมันมากดอกค่ะคันมีดวงถ้าดวงบ่มีตามอาจารย์ใหญ่ๆเพิ่นเข้าดีๆเฮาไปขลาดตามเพิ่นก็หลุดพาเพิ่นหลุดพร้อมจ้อยเนาะค่ะ อ่าแอดฝันว่า ไปซื้อเนื้อโพดโพเนาะค่ะมีเนื้องัวมีแต่ขาบักใหญ่หอยโอนต้นเนาะแอดซีเอาตั้งแต่ตอนใหญ่ๆงามๆมื้อคืนว่าน เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าอยู่เฮียนเอาบุญเฮียนเลี้ยงพระเนาะค่ะ พระหลายพระผ่านไปสามองค์แอดได้ยืนทำความเคารพได้ ยืนไหว้เพิ่นอยู่แต่บ่ได้นั่งพี่น้องบ่ได้บ่นั่งในความฝันเนาะ พระสงฆ์เพิ่นก็ผ่านไปสามองค์เนาะค่ะสามรูปนะคะ แอดก็ทำความเคารพเพิ่นแล้วก็ มีแม่ครัวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจะถวายพระจังซี่ล่ะถ้าฝันจังซี่แนวทางรัฐบาลไทยของเฮาเข้าคักๆพี่น้องงวดนี้นะคะ อ่าวังหนึ่งหันเซียนสารคามก็เข้าไปแล้วที่สองหนึ่งเนาะ เซียนสารคามนี่สามงวดติดแล้วเด้อพี่น้อง ติดตามแบบง่ายๆเลยคือเฮาว่างแค่สี่คู่สามตัวว่างแค่หางเดียวหนึ่งเนาะค่ะ เข้าที่ตัวเน้นตัวเน้นคือสามตัวหางเดียวนั่นล่ะค่ะคือตัวเน้นของเฮาเนาะ ค่ะเลขติดบนล่างห้าหนึ่งเจ็ดวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งจับคู่หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดศูนย์สองศูนย์เจ็ดสามตัวห้าศูนย์หนึ่งอ่าหนึ่งสองแอดไปตรงกับความฝันเกี่ยวเฮี้ยนเนาะค่ะหนึ่งหนึ่งสองพี่น้อง ฝันเกี่ยวเฮี้ยนมาสองคืนแล้วเนาะค่ะ ไปเบิ้งของน้องต้าวางเด่นที่ห้ากับเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสามห้าสี่ห้าสองห้าสามสามตัวหางเดียวคือแปดห้าเจ็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้แคปเนาะพี่น้อง แคปเอาเด้อค่ะ กับแนวทางลาวพัฒนา สองเซียนเนาะค่ะมีน้องตากับแอดกิดเท่านั้นเนาะค่ะเซียนสารคามเฮ็ดตะเล่ากับรัฐบาลไทยก็เดินสุดปังคักแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะก็ขอให้เฮงให้ปังเดินทางไปไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อสะอาดเส้นทางยังอีกไกลๆก็หวังเพิงพี่เพิงน้องคือเก่าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ